นะครับก็ดูนะฮะดูใบยางครับนะฮะความสมบูรณ์ของยางพาราทุกวันนี้นะฮะคนเนี่ยก็ใส่ปุ๋ยน้อยลงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทาหน้ายางเพื่อจะเอาน้ำยางนะครับ ก็ปัญหาก็คือดูนะฮะ ส่งผลกระทบอะไรบ้างนะข้อที่หนึ่งเลยนะใบยางปลายใบยางครับนะมันจะแห้งจากบนมาล่าง นะครับแห้งจากบนมาล่างครับใบก็จะเล็กนะฮะใบก็จะเล็กแล้วก็ เป็นใบไม่สมบูรณ์นะครับ ดูนะฮะดูเดินมาครับ มาถ่ายรูปให้ดูนะฮะ แล้วดูเราจะฉีด Power Green นะครับฉีด Power Green ไปแล้วนะฮะเราจะดูว่า ความเปลี่ยนแปลงของใบยางนะฮะ ขนาดช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับนะฮะขนาดช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนใบยางยังได้แค่นี้ฮะเห็นไหมครับปลายๆนะฮะ เดี๋ยวเรานะฮะฉีด Power Green เสร็จปุ๊บนะครับประมาณนะครับ1 เดือนเราจะมาดูใบยางที่สวนนี้นะว่าดีขึ้นอย่างไรแบบไหนนะฮะโอเคครับสวัสดีครับวันนี้เรามานะครับ ฉีดปุ๋ย Power Green นะครับสวนนี้จะเป็นใช้ Power Green 100% นะครับก็คือ เกษตรกรนะฮะไม่สามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้เพราะด้วยเหตุผลปุ๋ยพาราไอปุ๋ยนะครับทุกวันนี้ฮะแพงนะครับก็เลยนะครับ แนะนำนะฮะ Power Green นะครับสวนนี้จะใช้ Power Green 100% นะครับก็อัตราการผสมครับใส่สวนยางนะครับเราจะฉีดทั้งลำต้นขึ้นใบเลยนะฮะ ใส่ประมาณ30 ซีซีครับนะต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาที่ตวงมาฮะก็กะเอามาละกะอะไรนะครับ30นะฮะ30 ซีซีครับต่อน้ำ200 ลิตร มาดูครับ ขวดหนึ่งตวงไปเลยฮะ แล้วเราก็จะฉีด แค่นี้พอนะครับ ของเราเป็นสารสกัดจาก ธรรมชาตินะครับไม่มีผลกระทบต่อ มนุษย์นะครับ ก็มือคนได้เลยครับ ไม่ต้องปิดหน้าปิดตานะครับ ใส่แค่นี้นะครับ หลายคนคิดว่ากลัวไม่เป็นยานะครับกลัวไม่เป็นปุ๋ยนะครับลองดูครับนะ โอเคนะครับแค่นี้พอ เดี๋ยวเราเริ่มฉีดเลย
ตอนนี้เรากำลัง ฉีดปุ๋ย Power Green นะคะ กับสวนยาง
เราเกษตรกรกำลังฉีด Power Green นะครับ เพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะฮะ ฉีดขึ้นใบเลย ส่วนนี้ใช้ Power Green 100% นะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเม็ดนะครับ EP ต่อไปนะครับ เราจะเก็บเคสนะครับสำหรับชาวสวนยางที่ใช้ตัว Power Green นะครับ สำหรับ เกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหน้ายางตายนึ่งนะครับ เกี่ยวกับใบยางนะครับบางนะครับ เพราะว่าด้วยเหตุผลคือ เกษตรกรเร่งหน้ายางเกินไปนะครับ เราจะติดตามนะครับ Power Green กับเกษตรกรชาวสวนยางให้พี่น้องเราได้ชมต่อไปครับ สวัสดีครับ